สวัสดีครับผม P V C kung นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ข้างทางนะครับเป็นร้านแอร์ออคิดนะครับดูสิ อ่ะมีรถจอดเป็นร้านดอกไม้นะฮะเสียงอาจจะเบาไปนะครับเพราะว่ารถเสียงรถมันดังมากนะครับ
เข้าทางโน้นอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าร้านแอร์ออคิดกันนะครับตอนนี้ผมใช้วิธีเดียวคือเอาปากไปใกล้ๆกล้องนะครับ ตอนนี้ผมตอนนี้ผมเอาโทรศัพท์มานะไม่ได้ใช้กล้อง แต่ใช้เป็นโทรศัพท์นะฮะ Telephone T E L E P H O N หรือเปล่าไม่รู้ นี่ไง นะ อ่ะ L O K
อะไร
แลบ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 อะไรสักอย่างดู
โอ้ไม่ยาว
ของขายเยอะไปหมดเลย
ทางด้านในนะครับมีห้องรับรองห้องนั่งเล่นห้องกาแฟสดนะพี่เดินเข้าไปนิดเดียวครับ
ไม่ได้ถ่ายอัดคลิป
เดินเข้าไปนิดเดียวครับเปิดแอร์เย็นๆไว้ต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับ ห้องกาแฟสดห้องรับรองนะครับมีอาหารว่างของว่างมื้อกลางวันครบเครื่องเลยครับพี่
ไอ้ต้นนี้น่ารักอ่ะ เอ่อต้นอะไรวะ ดูดิมีมีแหลมๆตรงนี้ด้วย น่ารักมาก
อยากขยายแต่ไม่ให้ออกให้ของพี่เหรอ
หนึ่งนาทีกว่าแล้ว
แต่ที่สามร้อยเก้านะโอเค เอาต้นเดี๋ยวไปบ้างเอาโบทอง
มีจักรยานด้วย
เออเอาไว้ใส่ต้นไม้เลย
เออน่ารักดี
เนี่ยพ่อนั่งนี่ก็ได้ คุณไม่เอารองเท้ามา
อ่ะมาคุณพี่ทำบินไปยัง
ต้นไม้สวยมากดูดิ
จ่ายไปยัง อ่าโอเคเราห้ากว่านะของคุณท่านเชื่อตัวห้าสองกว่า เฮ้ยคิดไม่ถูกนะน้องนิวลองไม่ลองบวกว่าแต่ละต้นแต่ละต้นคูณกันมันได้เท่านั้นหรือเปล่ารายการเยอะพี่กลัวผิด
มีอ่างล้างมือแล้วก็ห้องน้ำไปทางนู้น อู้ดูต้นนี้อันนี้น่าจะเป็นอ่า สาวน้อยปะแป้งวะ ไม่ดิ อัญมณีเงิน ต้นละสามสิบสี่ต้นร้อยนะ มีจักรยานคันจิ๋ว อันนี้เป็นต้นเลื้อยนะฮะ ไปดูไปดูทางอื่นกันบ้างดีกว่า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยน่ารักมากเลยดิ เป็น
ไม่เอาลูกดึงไม่ได้
หวายตะกร้อนะฮะ
เดี๋ยวพี่ตัดดู
อันนี้คือต้น อี พี นะฮะ โอ้เชี่ย โอ้
อะไรอะลูก
กากมะพร้าวมันแทงมือ
อ่า
สะดุ้งเลย กากมะพร้าวแทงมือ
ต้นดีถ้าลำต้นหนึ่งเนี่ยเขาจะผลิตให้เราได้สองดอก แต่นี้คือต้นเลยถ้าดอกร่วงโรย
ตัวนี้ดิมีตะไคร่ขึ้นด้วย
สิบเดือน ต้นหาในรวม
ต้นตรงนั้นก็มีตะไคร่ขึ้น
ของดี
นี่
ถ้าดอกโรยที่ตัดต้น
กล้วยไม้สกุลหวาย ต้นละยี่สิบห้าบาท โอเค ไปต่อกันใหม่ใน part หน้านะคะสำหรับสวนดอกไม้ลากอย